เร็วเข้าสหายข้าพวกมันจะมาเผาไร่นาของพวกเราแล้ว เสร็จข้าละ อ้า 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 มันสะสมกันสิ่งที่เจ้าทำแล้ว มาทางนี้เร็วช่วยข้าด้วย เสียงกรีดร้องของเจ้าข้าอยู่มันเอง ไอ้หมอนี่มันตายแล้วไปจัดการคนอื่นต่อเร็วเข้ามาทางนี้เร็วช่วยข้าด้วย ทางนี้พวกทางนี้มาเลย อ้า เย้ อ้า อีเสร็จข้าละอ้า เฮีย ไรนาพังพินาศหมดแล้วถอยกลับมาก่อน อ้า ลุยบ้าน เอามันไว้แล้วมาไว้อย่าให้มันหนีไปได้ อย่า เอาละพวกนี้ตายหมดแล้วไปจัดการพวกอื่นต่อ เข้ามาเลยเจ้าหยุดฆ่าไม่ได้หรอก มาทางนี้เร็วช่วยข้าด้วย เอามันไว้แล้วมาไว้อย่าให้มันหนีไปได้ ฮะ เร็วเข้าเร็วช่วยกันดันต่อ หยุดไอ้รถบ้านั้นซะก่อนที่มันจะพังประตูเมืองเราได้เร็วเข้า เร็วเข้าพวกไอ้มันพังรถเราได้ จังหวะนี้แหละ สหายข้าช่วยข้าด้วยล้อมมันไว้ล้อมมันไว้ให้มันหนีไม่ได้
เฮ้ยอ่า
เร็วเข้าเร็วเข้าช่วยกันดันต่อ อย่ากระวนไปข้ามาคุ้มกันเจ้าแล้ว ระวังต่อไปตาข้า
เฮ้ย
อีเจ้าทำได้แค่นี้เองเหรอไปข้ามาช่วยแล้วจะมากี่คนก็มาเออ
เฮ้ย
ศพนี้ฆ่าได้เสียใจด้วยนะ เร็วเข้าทางนี้พวกมันมาทางนี้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตายตามพี่น้องของเจ้าไปซะ ฆ่ามันฆ่ามันให้หมด ว้า เข้ามาเลยเข้ามาฮะ มันหลบอยู่ข้างหลังนั่นไปจัดการมันเลย ล้อมมันพวกล้อมมันไว้ เสร็จข้าละ ดาบนี้แด่พี่น้องของข้า มาถึงนี่แล้วช่วยข้าด้วย
เฮ้ย
มันหนีขึ้นไปข้างบนแล้วไปจัดการมันเลย
เฮ้ย
จะหนีไปไหนกลับมา
เฮ้ย ฮ่าเฮ้ย ป้าชิบ
แน่จริงก็เข้ามาเลยพวกขี้ขลาดอยู่ที่นี่แล้วแผนงี่เง่าของพวกเจ้าจะไม่มีวันสำเร็จหรอก เร็วเข้าพวกรีบไปช่วยเพื่อนเราที่อยู่ข้างหน้ากันมาแล้วระวัง ระวังระวังหินลอยมาแล้ว
เฮีย เฮีย โอ้ เฮีย
เร็วเข้ารีบไปกันต่อแกไม่ตายดีแน่ เข้ามาเลยเข้ามาจะมีกี่คนก็เข้ามา
เฮีย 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 เฮีย
เร็วเข้ารีบจัดการมันเลย เร็วเข้าสหายข้ามันอยู่ตรงนั้นอีกคนหนึ่ง เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก จัดการมันเลยมันอยู่ข้างบนนั้น
เฮ้ย ฮ่า ย่า
เฮีย นี่เป็นวันดีที่พวกแกจะต้องตาย พวกมันอยู่นั่นไปจัดการมันเลย
เฮีย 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 เฮีย
หินลอยมาแล้วระวัง พวกมันมาอีกแล้วเตรียมตั้งรับเร็วเข้า ถอยทัพถอยทัพเร็วเข้าเยี่ยมมากสหายข้าพวกมันสั่งถอยทัพกันแล้วไอ้ไหนมันไม่หนีข้าทิ้งให้หมด แด่ยุครุ่งเรืองของพวกเรา เอาเลยพวกเอาเลยเอาให้แน่ใจนะว่ามันจะไม่ลุกขึ้นมาอีก